กลายเป็นสัญลักษณ์ของการขมากรรม กลายเป็นสัญลักษณ์ของการขมากรรมและการขอความรัก หรือ ปลดหนี้ เป็นการปลดเปลื้องหรือปลดหนี้ ถ้าเรามีหนี้เยอะๆเนี่ยก็ปลดหนี้มาปลดหนี้คือมาบูชาพระนอนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการปลดหนี้ขมากรรมเพราะว่าสร้างโดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่สามพระองค์ท่านเนี่ยเคยค้าสำเภาจนมีเงินเหลือในท้องพระคลังข้างที่เรียกว่าเงินถุงแดงนี่นะ
ปลดหนี้ เงินถุงแดงเหรอครับ
เงิน การต่อมาเนี่ยเงินถุงแดงของพระองค์ท่านได้นำมาไถ่ถอนประเทศชาติสัญลักษณ์ของพระนอนวัดโพธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดหนี้และขมากรรม
ครับ
โดยเฉพาะกรรมเกี่ยวกับการผูกความรักหรือสาบานเกี่ยวกับความรักในอดีตชาติ
อืม
คนจะมา ขมาความรักกันที่นี่ คือ ในอดีตชาติที่แล้วอาจจะเคย
อดีตชาติเหรอ
อาจจะเคยผูกกรรมไว้กับคู่รักเก่าคือสาบานกรรมกันไว้เกิดชาติหน้าชาติไหนขอให้เจอกันแล้วก็แต่งงานกันปรากฏว่าเกิดคนละภพคนละภูมิ เกิดไม่ทันกัน